สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนบ่าย 2นะฮะเพิ่งตื่นมาล้างรถ วันนี้มาแนะนำร้านชาเย็น อยู่แถวๆห้วยเล็กอยู่ร้านนี้ ร้านเย็นกาแฟสดใช่ไหมแม่ค้า แม่ค้ายืนยันไหมครับว่าอร่อยสุดๆ อันนี้แม่ค้าเปิดถึงกี่โมง
3 โมงเย็น
3 โมงเย็น
ฝากร้านหน่อยนะคะ
มาแล้วนะฮะอยู่ในรถนี่ ชานมเย็นเนี่ยนะครับ แนะนำเลยนะร้านเนี้ย สุดๆจริง ๆ ให้มาลองชิมดู ก็ใส่กัญชาบอกว่า กูว่าต้องมีน้ำมันพาย มาลองกินดู มากินแล้วไม่อร่อยนะฮะ มากินแล้วรู้สึกว่าไม่นุ่มไม่นัวไม่ละมุนลิ้นไม่ละมุนปากเหมือนที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ มาถีบหน้าเลย ไม่ได้ถีบหน้าเจ้าของร้านนะ <laughs> ไม่ได้มาถีบหน้ากูด้วย <coughs> กระโดดถีบร้านตรงข้ามเลย